สนับสนุนรายการโดย Pixma G Series Printer แทงแท้จาก Canon Agoda.com จากเมืองไถจง เราเดินทางกันประมาณ 200 กิโลเมตรครับ เพื่อที่จะไปเขตผิงซี แต่ที่นี่จะมีอะไรน่าเที่ยวนั้น รีบตามสองหนุ่มไปดีกว่าครับ
น้องเต๋าครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมมาพาคุณผู้ชมและน้องเต๋าครับมาอยู่แถวถนนสายรถไฟเก่าผิงซีครับ
ฮะ
ตรงนี้ที่เรามาอยู่กันนะเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำครับโดยเฉพาะ station ตรงเนี้ย
อ่า
ข้างในเนี่ยเขามีที่ให้ทำเหมือนกับเป็น DIY ครับ
โอ
เป็นรูปโคมเพราะว่าเขาจะมานิยมมาลอยโคมกันที่นี่ที่นี่มีการจัดงานเทศกาลลอยโคมกันยิ่งใหญ่เลย
้ และผมก็รู้มาว่านะครับผมเราลอยโคมเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เห็นจอด้านข้างนี้ไหมฮะ
โอ้
เนี่ยฮะเป็น
นี่เลย
LED ทั้งบานเลยนะครับผม
ครับผม
จะขึ้นด้วยว่าเราเนี่ยเขียนอะไรลงไปในโคมเขาจะไปสแกนก่อนแล้วพอเราลอยขึ้นปุ๊บเขาก็จะขึ้นหน้าจอนี่เลยสุดยอด้มากงั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่า
อ๋อ ขึ้นให้เลยโอ งั้นเดี๋ยว ไปเลยข้างในนะครับผม
ไป
ครับผมเนี่ยผมจะพาเด็กชายเต๋านะครับ <laughs> มานั่งเขียนกับ
สวัสดีครับคุณคร
แหูมเลยวัยแล้วครับน้องต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยครับที่เราจะมาทำ DIY กันเนี่ยแหละครับก็จะให้เต๋าเขียนข้อความเขียนชื่อตัวเองนะครับผมตรงนี้แผ่นนี้มันเหมือนกับโปสการ์ดอะไรเนี่ยแหละครับผมเห็นไหม
ฮะ ครับผม เขาจะเขียนใส่ลงไปในแผ่นนี้นะครับเราก็ต้องเขียนตรงนี้นะครับแล้วไอ้แผ่นนี้แหละนะครับผมเขาจะเอาไปสแกนแล้วก็ขึ้นจอ
นี่ครับเหมือนโคมแหละ ครับ ครับ สแกน
LED ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็จะขึ้นเป็นเบิ่มเทิมเลยนะฮะนี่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 นะ
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับผมแล้วยังไม่หมดนี่ครับอันนี้คือโคมจริงครับแล้วเราก็เลือกสีส้มมาด้วยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะเขียนข้อความลงในโคมด้วยนะครับ
มาเราเริ่มเขียนเลยดีกว่า
เอาล่ะคุณ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เอาโคมก่อนเลยใช่ไหม มา
นี่แหละพี่โอเค
ครับ
เอาลงมา มา
ทีนี้พี่จะบอกให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่คนเขามาลอยโคมที่นี่เมื่อก่อนหมู่บ้านที่นี่นะครับเขามีโจรมาบุกพอโจรมาบุกเนี่ยครับผมก็คือปล้นไปทุกอย่างเลยชาวบ้านหนีขึ้นเขาพอขึ้นเขาเสร็จปุ๊บสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอะไรที่มันแบบเทคโนโลยีไงเขาก็เลยต้องจุดโคมแล้วก็ลอยขึ้นเพื่อเป็นการส่งสัญญาณบอกชาวบ้านว่าโจรไปแล้วก็ให้กลับลงมาได้แล้วอะไรอย่างนี้ตอนหลังพอ
ฮะ อืม อ๋อ
มีญี่ปุ่นมาปกครองโจรก็ถูกปราบสิ้นก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างอื่นก็คือเป็นงานหลังตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีเทศกาลงานสำคัญเลยของที่ผิงซีตรงนี้ก็จะมี
อ่าใช่ใช่เพราะว่าคนจีนเนี่ยหลังตรุษจีนก็ต้องลอยโคมกัน
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองอะไรสักอย่างหนึ่งขอพรด้วยนะครับเขาก็เลยจัดงานเทศกาลลอยโคมกันที่ผิงซีจริงๆแล้วเนี่ยจะมีเทศกาลใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้มาช่วงเทศกาลพอดีครับไม่เป็นไรตอนนี้เขาก็เลยจัดให้มีการลอยโคมได้ทุกวันแต่ว่าจะลอยเฉพาะจุดที่เราอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยข้างๆตรงสถานีติดสถานีตำรวจ
ขอพรขอพร ครับ
ตรงสายรถไฟเก่าผิงซีตรงนี้เลย
ทำไมพี่ทำไมแอบลอยที่บ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับผมเขาก็มีเหมือนกับเป็นกิมมิคของเขาว่าถ้าจะมาลอยโคมเนี่ยมาเขียนคำอวยพรแล้วก็มาเขียนตรงนี้จุดลอยก็ลอยได้ตรงนี้เผื่อว่าถ้าเกิดไปลอยที่อื่นเนี่ยมันอาจจะไปลงบ้านคนอื่นเขาไฟม่งไฟไหม้ได้
อ๋อ ไฟไหม้ จับมือคนผิดไม่ได้
ถูกต้อง
ขอให้ เพลง
ครับเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรบอกเลย
ไม่มีความจำเป็นครับผม เซ็นชื่อ
ครับ ผมเสร็จแล้วฮะ
นาย
ครับนี่แหละครับก็คือน้องเขากำลังเขียน อะไรก็ได้อะลงไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยแหละเราจะเอาตัวนี้ครับแผ่นนี้มาสแกนขึ้น LED
ถูกต้องครับ
ครับผม นี่ครับผม
มา
เสร็จแล้วโชว์เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เอาไปให้เขาดีกว่า
นี่ครับ
นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราไปให้เขานะครับแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นจอ LCD นะครับผมเอาละไป เสร็จแล้วก็โคมด้วยเดี๋ยวเราจะไปลอยโคมนะฮะ
ถูกต้อง ไปเราเดินทางกันเถอะ
ครับผม
เอาละครับผมเมื่อกี้ก็ได้ยื่นใบสแกนไปให้กับทางทีมงานแล้วนะฮะตอนนี้เขาบอกให้มายืนรอตรงนี้เพื่อได้มองไปแล้วเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับผมในตอนต้องรอประมาณสัก5
ครับ ดิน ครับผม
นาทีเขารีบสแกนให้อยู่ตอนนี้ครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปปล่อยโคมกัน
แป๊บเดียว ลอยโคม ใช่แล้วครับ
โอเคครับ โอ้มาแล้ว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 ลอยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้ว
โอ้ นี่โคมมาแล้วครับ ที่เราลอยเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ นี่
ว้า
ยังมีชาวต่างชาติมาถ่ายของเราด้วยนะฮะเป็นไงเป็นไง
ไปของเรายังไม่ขึ้นมา
นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนั่น
อันนี้นี่ของเราหรือเปล่า
นั่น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  the first the first นั่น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 
นี่ ไง The First โอ้ย The First Ultimate เฮงเฮงรวยรวย
โอ้พี่ไม่เขียนสีแดงอ่ะ
เอาไม่
ไม่เห็นเลย
เอา
เอา
เฮงเฮงรวยรวยนี่ไงเฮงเฮงรวยรวยนี่เห็นไหมครับ เย้ เฮงเฮงรวยรวยนะครับนี่
ผมว่านะถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปลอยโคมกันต่อดีกว่าพี่ปะ
นี่ครับเราไปลอยโคมต่อครับไป
ไปพี่ปะ
นี่โอ้โหนี่ครับโคมของพวกเรานะครับผม ที่เราจะปล่อยกันไปนะครับเขียนกันไว้เรียบร้อย The First Ultimate นะครับแล้วก็คำอวยพรต่างๆให้คุณผู้ชมด้วยให้ตัวพวกเราเองด้วยจากเต๋าแล้วก็เทปเป้ครับ
โอเคครับผมงั้นเรามาลอยโคมกันเลยดีกว่านี่อยากลอยแล้วนะฮะผม
เย่ อยากลอยแล้วครับ
โอเค
โอเค
นี่ครับต้องจุดไฟข้างล่างนะฮะ วิธีการลอยโคมก็คือต้องจับมุมข้างบนก่อนแล้วให้คนหนึ่งเนี่ยจุดไฟข้างล่างพอจุดไฟข้างล่างเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมาจับด้านล่างได้นะครับ
ครับเอามาแล้วลอยแล้ว
โอ้ลอยแล้วลอยแล้วร้อนมากนะครับโอเค
ไปแล้วครับ
1 2 3 ไป
ไป ลอยสูงเชียร์
บ๊ายบาย ขอให้พรเป็นจริงขอให้พรเป็นจริง
โอ้โห ไปเร็วมากเลยนะครับ
สาธุ สาธุสาธุขอให้พรเป็นจริงสาธุ
Let's go to the party, yeah. Whoa, the first ultimate.
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกอุ่นใจมีความสุขแล้วนะฮะพอมีความสุขแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมหิวแล้วพี่เทพ
มีความสุขไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อิ่มเลยครับผม
งั้นต้องไปหาอะไรทาน
อิ่มใจแล้วแต่ท้องยังไม่อิ่ม
งั้นท้องร้องแล้วใช่ไหมครับ
ไป งั้นเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า
แถวนี้มีของอร่อยเยอะ
โอเคไปพี่เดินตามรางรถไฟไปนี่แหละ
เดี๋ยวมา รถไฟมานี่ไม่ต้องหลบนะครับ
รับรองว่าเจอแน่นอนถูกต้องไปเลย
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณท่องเที่ยวแบบใจต้องการ ในราคาสบายกระเป๋า พาคุณไปเที่ยวประเทศไต้หวัน 6 วัน 5 คืน เริ่มต้นด้วยการไปเที่ยวตามรอยรายการ กับการนั่งรถไฟหัวจรวด เพื่อไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโฝกวงซัน และไปชมความงาม พร้อมขอพรต่อที่วัดกระจก ต่อด้วยล่องเรือทะเลสาบสุริยันจันทรา แล้วพาคุณไปถ่ายรูปเก๋ๆที่จุดแลนด์มาร์คของไต้หวันที่ไทเป 101 และไปชิมชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก พร้อมกับได้ทำชานมไข่มุกด้วยตัวเอง ปิดท้ายด้วยการไปช้อปปิ้งที่ย่านซีเหมินติง ทั้งหมดนี้กับราคา 45,900 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณได้ไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 29,900 บาท ย้ำอีกที 29,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2559 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095 252 8078 เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
ร้านนี้นะครับร้านอาหารร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารของเจโจนักร้องชื่อดังนะครับร้านแห่งนี้นะครับ
ครับ
เปิดพร้อมกับ หนังเรื่องนี้ด้วย ชื่อหนัง
หนังเรื่อง
ว่า The Secret
นี่โอ้ยนี่
ที่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้มีดนะฮะ
ครับ
ใช้ส้อม แกะเข้าไปนิดเดียว
ขึ้นมาเลยนี่ครับ
เนื้อนิดหลุดออกมาเลยนะฮะ อร่อยครับอร่อยมาก